สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เดี๋ยว
ได้หมด
ค่อยให้มดลง
ถอยไป
เดี๋ยวให้มดลงไปก่อน แกจะได้มองไปที่รถมด แกจะได้ไม่สนใจอันนี้
ไปข้างคน
ข้างรถ ไปเลยไปเลยไปเลยเลย เอา สวัสดีพี่ทเวนตี้ พี่ทเวนตี้ ภารกิจเอามอเตอร์ไซค์ตะตุงลง ถอยถอยถอย ถอยมอถอยลูกเอาตามไป เอามอถอยมอถอย เอาถอยถอยถอย มอถอยไปอีกมอถอยมา ถอยมาเลย ถอยแล้ว ไปแล้วค่ะ มอไซค์พี่ตุงไปแล้ว โอเค โอ้ มา เราก็อยู่กับทีมงานเรานะคะทุกคนค่ะ โอ้ ป๋าไปเอียกป๋าไปเอียก เร็วเร็วเร็ว พักยกพักยก ป๋าหยับมาอามจะออกป๋าหยับมาอามออก โอ้ โอ้ เอา ทำเที่ยวกันค่ะทุกคนค่ะทำเที่ยว วันนี้เราค่อยมาลุ้นกันนะคะ ว่า ทุกคนในทีมงานจะได้คันละกี่เที่ยวนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะพึ่งติ๊กให้เขาก่อน เดี๋ยวเขาว่าเรา โอเค พี่ตุงมาเยี่ยมค่ะทุกคนค่ะดู โน่นโอ้โอ้โอ้ โอ้โห ติดขัดนิดหน่อยนะคะติดแค่ตรงนั้น โอ้โหแต่ดินนี่ลื่นดีจริงๆนะ จวกจวก ไม่ต้องแซะมากเท่าไหร่อันนี้แซะนิดเดียวก็จะหมดละ อันนี้เจ้าแมมมอส นี่เห็นไหม ติดไม่เยอะค่ะทุกคนค่ะ แค่มันแบบ แต่มันโคลนแบบโอ้โหกะทิอะค่ะเป็นกะทิ มา ตาตาทำทางแหละลูก ทำทาง ไปทำทาง เอาไม่รู้สิก็เห็นถอยไป เห็นพี่ตุงไหมคะทุกคนค่ะเห็นไหม เดี๋ยวจะซูมให้ดู ชีโบชีเบ้อะไรก็ไม่รู้พี่ตุงอยู่โน่นเลย <laughs> พี่ตุงยังไม่รู้นะคะ <laughs> ภารกิจ เอามอเตอร์ไซค์ของพี่ตุง ซ่อนแอบนะคะทุกคนค่ะ อันนี้พี่ทเวนตี้ อันนี้พี่ทเวนตี้ใช่น้องจำได้พี่ทเวนตี้เป็นคนสั่งก็เปล่าใช่นะน่าจะใช่นะใช่ไหมขอซาวเสียงพี่ทเวนตี้หน่อยเด้อ <laughs> นี่ อย่าเผลออย่าเผลอเอามอไซค์มา นี่สวัสดีไปถึง FC ทุกคนทุกท่านนะคะเนาะ วันนี้ บอเราก็หมดดินไปเยอะพอสมควรแล้วนะ เห็นนะ อันนี้ทางขึ้นลง นี่เดี๋ยวเจ้าแมมมอส ก็จะลงมา มาแล้ว อึ๊บไป หลบกันหน่อยหลบกันหน่อย ครับ อะไรลูก ไม่ อะไรคะ อึ๊บ
เทเราแต่นี่
เอา ไม่ไปเทตรงนั้นล่ะ
ทำเกี่ยวเนาะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห ปลาเย้ย ปลาเย้ยนี่แรงจัดจริงๆนะปลาเย้ยนี่ โอ้โหไม่ธรรมดานะปลาเย้ยเรา เข้าไปละ เรามาอยู่ตรงนี้เรามาอยู่ตรงนี้ ร็อกคงคอยขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนค่ะโอ้โห แต่ป๋าแกแรงจริงนะทุกคนนะ นี่ ธรรมดาที่ไหนอะป๋าเย้ยของทีมงานเรานี่ สุดจัดจริงๆจ้า เนี่ยแอะแอะแอะ เออ เปิดประตูคุยอีกนะ ไปไปไปนะโอ้โห สบายสบายค่ะสำหรับปลาเย้ย สุดยอดนี่ จริงๆอะปลาเย้ยนี่ อามน้อย อามน้อยมาแล้ว เรามาดูฝีไม้ลายมือของเจ้าอาม กับเขียวมิ้นคันนี้ค่ะ อ๋อแต่เครื่องนางดึบดีนะ แต่ถ้ามีไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ท่อไอเสียแบบ ดึบๆหน่อยอุ้ยแต่อันนี้เสียงยังไม่ลั่นเท่าไหร่ มันต้องเสียงลั่นๆหน่อยเนาะทุกคนเนาะ ไม่ลั่นแต่แรงก็โอเค ไปเย้ยนะ ไปเย้ยถอยมานะเห็นไหมนั่น ขาวๆอยู่นั่นนะ โอ้โห ระมัดระวังด้วยนะ ระมัดระวังด้วยนะ มา เดี๋ยวเรา นี่สายแปรนตัวจริงอยู่นี่ค่ะทุกคนค่ะ สายแปรน มาแล้ว มาแล้ว นิ่มๆ มาแล้วค่ะ โอ้โหย เอาไปเยอะรีบลง ไปเยอะรีบลง อ้าว มา อึ๊บ มา อึ๊บ มา นี่ นิ่มๆ มา นิ่มๆ มา สายแปรนค่ะทุกคนค่ะ เอา คงจะเหนื่อยเหมือนกันนะคะวันนี้ น่าจะ 200 บวกอยู่ค่ะทุกคนค่ะ เที่ยวดินของเราเนาะ 200 บวกอยู่ค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่มีให้เรามานะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่อยู่กันยาวๆ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันยาวๆ นี่ค่ะ โอ้ย สู้กันค่ะ สู้กันให้เสร็จสระลูกที่ 2 เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นลูกที่ 3 นะคะ ว่าจะอยู่ตรงไหน เพราะเจ๊ผึ้งก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ถ้ารู้ก็จะแง้มๆ บอก FC เหมือนกันเนาะ เอา เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ทุกคนที่ให้กำลังใจมา ขอบคุณมากๆ และขอส่งกำลังใจกลับคืนถึง FC ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ